รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากมีใครทุกข์ร้อนเรื่องใด ถ้าคิดไม่ออกจะบอกใคร หมื่นพันข้อสงสัย อยากเก็บไว้ อยากไขปัญหาอยากหาทางสว่าง หนทางที่เคยคิดว่าเดียวได้ทุกปมปัญหาจะคลี่คลาย คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝนจะมีจะจนขอเพียงคุณคิดดีธรรมะขัดเกลาให้คติแง่คิดคุณธรรมนำจิตส่องทางสว่างถามมาเถอะไม่ว่าจะหนักจะหนา ให้แง่คิดติดปัญญา มีปัญหาเพียงคุณจำไว้ว่า คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน
สวัสดีครับ วันนี้รายการที่มาตอนเกือบสว่างเกือบเช้าแล้วก็ดึกมากๆถ้าพูดถึงเวลาดึกถ้าใครยังไม่นอนผมบอกว่าจะเช้าอยู่แล้วแต่ถ้าใครที่เพิ่งตื่นผมบอกโอ้โหตื่นเช้ามากเกินไปหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะท่านไม่สบายใจนอนไม่หลับหรือไวยทองครับนอนแป๊บเดียวตื่นขึ้นมากระสับกระส่ายอยากนอนต่อก็นอนไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้ครับไม่ต้องไปห่วงเรื่องวัยทองเพราะเดี๋ยวนี้เขามีโรงเรียนผู้สูงอายุครับ สำหรับท่านที่มีความไม่สบายใจบางทีด้วยความที่เราอายุมาก กังวลเกี่ยวกับเรื่องวิตกจริตว่าเราจะเจ็บป่วยไม่สบายกังวลการวิตกจริตเรื่องลูกหลานจะลำบากทำให้คนอื่นไม่สบายใจกับความที่เราสูงอายุ จริงๆเรื่องพวกนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดว่าเราไม่เข้าใจบทบาทของการเป็นผู้สูงอายุ เขาจึงมีโรงเรียนผู้สูงอายุเกิดขึ้นมาที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมใครก็ได้อยากจะเรียนเรียนฟรี แล้วเจ้าอาวาสท่านก็จะมาอบรมเกี่ยวกับเรื่องธรรมะก่อนที่ทางโรงพยาบาลนครปฐมจะทำหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุด้วยตัวเอง จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน
วันนี้โยม แม่โยมพ่อป้าน้า อาลุงทั้งหลาย นะครับวันนี้เรานั่งอยู่ข้างๆกัน ต้องปลงให้ได้ วันต่อไป มันก็จะหายไปทีละคน แล้วก็จะมีคนมา เข้ามา แล้วก็มีคนหายไป มีคนเข้ามามีคนหายไป มันจะต้องเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นถึงต้องบอกว่าให้ท่านทั้งหลาย ได้ปลงไว้เลยนะครับทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วก็เป็นเรื่อง ธรรมดาทั้งสิ้น อาตมา เงินผ่านมือมาเป็นไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยล้านนะ โยมคิดว่า ปลงได้ยัง ฮะ บอกไปเลยครับเห็นเงินมันเป็นกระดาษ พกไว้เนี่ยเตรียมแล้ว เตรียมที่จะจ่ายแล้ว ค่านู่นค่านี่ คนเป็นเจ้าอาวาสโยมจำไว้ครับ ทุกอย่างพระ ตั้งแต่พระสงฆ์ ก็ต้องคอยดูแล ทุกอย่างทุกกระเบียดนิ้วเอ้าลงทำวัดไหมไม่ลงต้องตรวจนะ ถ้าเราไม่ลงมาดูก็เรียบร้อยเจ้าวาดไม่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 ดูก็เรียบร้อย พระก็ไม่มีระเบียบวินัย เด็กวัด ขี้เกียจอู้ ใครดูคนอื่นดูก็ไม่ได้ต้องเจ้าวาด ทุกสิ่งทุกอย่างเขาถึงบอกว่าสักกระเบือยันเรือรบ โยมว่ามันหนักไหมฮะ ประชุมสงฆ์กันบอก ใครอยากเป็นเจ้าวาดอะ ผมถามพระในวัดเลย ไม่มีพระไหนไปถามได้เลยโยมไปก็ถามแอบถามได้เลย ถามมหานิมิตอยากเป็นเจ้าวาดไหมผมยกให้เดี๋ยวนี้เลยนะผมลาออกแล้วมาเลยมาเป็นเองเลย ถามพระในวัดเลยครับมีฮะ เพราะว่ามันหนักมากฮะ เป็นเจ้าวาดต้องมีคำว่าเสียสละ ทุกอย่าง ถ้าเป็นเจ้าวาดที่ มีกิเลส ถวายสังฆทานมาก็เอา อันนี้มาเอาเอารวบรวบสลากกินรวบ บริวารอะไรก็ไม่มีหมด ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องลงไปจัดการปรับปรุงแก้ไขทั้งหมด เรื่องที่ทำแล้วชื่นใจเรื่องอะไรรู้ไหมฮะสำหรับพระสงฆ์ เคยตอนนู้นบวชใหม่ๆวันสงกรานต์ทีครับ เอาละครับถือตาลปัตรนะโยมบังสุกุลไหม เห็นไหมฮะ แล้วบางทีพระต่อยกันแย่งลูกค้า มีนะครับ แต่มาวัดไผ่ล้อมประชุมสงฆ์เลย ของเราเนี่ยเขาเรียกว่าพุทธบริษัท เห็นไหมฮะ สงกรานต์ทีตั้งเต็นท์ครับ เปลี่ยน ผ้าสบง จะเปลี่ยนของอะไรสังฆทาน อ้าวนิมนต์พระไป พิจารณาผ้าบังสุกุล อยู่ที่บริษัทครับพุทธบริษัท ทุกอย่าง อยู่ในบริษัททั้งหมด พระไป บังสุกุลสี่รูปได้ปัจจัยมาสี่ซอง หยอดใส่ตู้ ห้ามอมฮะ แล้วเดี๋ยวนี้เขา ร่วมแรงร่วมมือพุทธบริษัททุกองค์ เพราะนั้นโยมมาจุดเดียวคือตรงนี้เลย จะนิมนต์ไปตรงไหนไป เปิดตู้ทีได้แบ่งปัจจัยกัน ทุกองค์ทุกรูป มีหน้าที่หมดบางคนไม่ได้ไม่ได้เป็นแผนกพิจารณาผ้าอ้าวว่าเป็นโฆษกอ้าวคนไปดูแลหน้าศาลาไปอะไรเงี้ยแบ่งกระจายงานกันทำเป็นพุทธบริษัท โยมสิ่งที่เห็นได้ชัดปุ๊บอ้าวพอหลังจากวันที่สิบแปดเมษายน เปิดตู้เลยครับ อ้าวพระมารวมกันนั่งนับ นับเสร็จปุ๊บอาตมาก็ด้วยนะ อ้าวถ้า เขานิมนต์ไปบังสุกุลเนี่ยอ้าวไปเลยเจ้าวาดก็ซองหนาอยู่แล้วเดี๋ยวทีก็พันหนึ่งสองพันห้าพัน อาตมาใส่ตู้ พอแบ่งปุ๊บไม่มีเอี่ยวฮะ ยกให้พวกเขาทั้งหมด ไม่มีส่วนของเจ้าวาด พระ ลูกวัดทุกรูปเณรเด็กวัดทุกคนอ้าว แบ่งกันทีได้ปัจจัยที สามสี่วันเนี่ย องค์ละห้าพันนะ โยมดู ห้าพันสามพันสี่พัน เด็กวัดคนละพันหนึ่งได้หมดทุกคนนะ เพราะว่าอยู่กันแบบพุทธบริษัท กิเลสต่างๆนานาสอนให้ ไม่มีกิเลส แล้วแถมถ้าไม่นั้นเจ้าวาดต้องฟักเติมให้ ยังไม่ต้องอะไรฮะอาตมานั่งเจิมก็ได้แล้วครับ ห้าหมื่นแสนหนึ่งครับ เป็นไง ไปต่างประเทศโยมเห็นหลวงพี่ไปต่างประเทศบ่อยๆ ขอโทษทีครับไม่เคยไปเที่ยวแม้แต่ครั้งเดียวฮะ ค่าตัวเนี่ยวันละแสนหนึ่งครับ เป็นไงใช้ได้ไหมโยมแม่ เนี่ยเดี๋ยวออกพรรษาเนี่ย มีสามที่แล้วเซินเจิ้น เซี่ยงไฮ้ แล้วก็ปักกิ่ง ไปรอบละห้าวัน ห้าวันก็ได้เท่าไหร่ ห้าแสนแต่ไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ ลงหน้าหน้าทองต้องจ่ายเท่านี้เท่านี้เท่านั้น รวมแล้วก็ต้องมีกับ เจ็ดแปดแสนบาทนะ วัตถุมงคลไปบูชาแต่จะต้องมีข้อแม้ต้องมีพระสงฆ์เราไปสามรูป ต้องมีการสวดพระพุทธมนต์ แล้วก็เอาหลักธรรมไปเผยแพร่ สิ่งที่ได้กลับมา เขาก็ตามมาทำบุญที่วัดหมดนะครับ ปัจจัยที่มาบอกเลยบอกนี่นี่ ทำบุญสร้างนี้นะ ทุกคนศรัทธา ฝากตัวเป็นศิษย์เหมือนหนังจีนเลยครับขอฝากตัวเป็นศิษย์ทั้งนั้นเลย และพวกนี้มีเงินคิดอย่างเดียวกิเลส มีเงิน ร้อยล้าน ก็อยากจะเมื่อไหร่จะมีเงินพันล้าน เราก็ได้แต่ไปสอนให้เขา ตัดซึ่งกิเลสบอกจงพอใจในสิ่งที่เรามี จงยินดีกับสิ่งที่เราได้ นั่นนะครับคือคนที่โชคดีที่สุด ก็บอกเขาไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไป ไป สอนในทางที่ผิดสอนเอาหลักธรรมไปสอนด้วย สิ่งที่ได้กลับมาเออเขาได้ดวงตาเห็นธรรมได้แสงสว่างแห่งการดำเนินชีวิตแล้ว สิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็ทำให้รู้นะครับ ทุกประเทศฮะฮ่องกงมาเลไปหมดทุกที่ฮะ ไม่ได้ค่าตัวแพงนะอาจจะค่าตัวแพงกว่าศิลปินหน่อย เราก็ซุปตาเหมือนกันซุปเปอร์สตาร์เหมือนกัน เพราะนั้นสิ่งที่ได้คือมันเป็นบุญทั้งหมด อาตมาปัจจัยได้มามันปงแล้วครับเห็นว่าเป็นกระดาษแล้วพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนเห็นก่อนนะ เห็นเป็นกระดาษ อย่าเห็นเงินถ้าเป็นเงิน เห็นเงินว่า เดี๋ยวกูต้องจ่ายค่าเหล็กค่าปูนวะไม่ใช่ของเราเว้ย เห็นไหมสบายใจแล้วแต่ถ้าเห็นเงินปุ๊บหยิบมา เมื่อก่อนเคยเป็นนะเมื่อบวชมาพรรษาแรกโหเก็บตังค์ใหญ่เลยเดี๋ยวก็อย่างที่ว่า บิณฑบาตก็ได้ปัจจัยแล้ววันละสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเดี๋ยวนี้โหมานั่งนับตังค์อ่ะหุยแป๊บเดียวมีเงินหมื่นกว่าบาทแล้วเว้ย ใช่ไหมฮะ พอไปนานๆเนี่ย ป่วยการว่ะ มีไปก็เท่านั้นน่ะ อาตมาไม่มีห่วงอะไรแล้วครับแม่ นอนอยู่ที่วัดครับโยมแม่ผมอะ ไม่มีครับ ไม่มีห่วงอะไรแล้วครับหมดห่วงแล้ว พร้อมแล้ว แม่หลวงพี่ก็พร้อมตายแล้ว พร้อมแล้วครับทุกอย่าง แล้วก็โดยเฉพาะบอกไว้เลยครับ ชอบให้แกไปที่ชอบที่ชอบ อ้าวโยมงง โยมก็เหมือนกัน มีลมหายใจไปที่ชอบที่ชอบ ไม่ใช่มัวแต่ตอนตาย ไปเคาะโลงเลยนั่นน่ะ แม่ไปที่ชอบที่ชอบนะ แม่กินข้าวนะมันก็ไปวางอยู่ตรงโลงน่ะ บางที มันไม่ได้ดูเลยนี่โยมแม่ คนที่ เอาต้องบอกคนแก่นะ คนแก่มีอย่างเดียวครับ ไปทำบุญทั้งนั้นนะฮะ เดี๋ยวละพระขอรถคันหนึ่งนะ จะไปเอาเทียนไปถวายเอาไปเลย ไปนู่นไปนี่ไปเลย ให้ไปเลยฮะ นี่คือสิ่งที่เป็นจริงแล้วเราก็ได้พบค้นพบหลักธรรมแล้ว เพราะนั้นโยมอยากไปที่ชอบตรงไหนไปบอกนี่ นะฮะ บอกแล้วก็บอกมาให้ไปครับ ไม่ต้องห่วงถ้า มีกำลัง ให้ไปหมดครับ ไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้น ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ บางคนคิดโอ้โหมันไล่กู ไม่ใช่ฮะ จะให้ไล่ตอนตายพอเปรียบเทียบถึงโลงปุ๊บโยมถึงโอ้จริงเว้ย เห็นไหม แม่กินข้าวนะ พ่อฟังพระสวดนะ เห็นไหมฮะ แต่มันฟังที่ไหนมันเป็นดั้งคุยกัน นี่คือสิ่งที่หลวงพี่เนี่ย เจอมากับตัวเลยเองแล้วถึงได้รู้แล้วโอ้ ถึงได้บอกไปเลยครับไปที่ชอบที่ชอบกันซะ เพราะนั้นโยมไปที่ชอบที่ชอบแล้วโยมจะมีความสุขนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เล่ามาเนี่ยโยม มันเป็นหลักธรรมทั้งนั้นนะครับถ้าใครจับความได้ มันเป็นหลักธรรม แล้วคนเราเนี่ยจะไม่พบดวงตาเห็นธรรมละถ้าเราไม่ไปเจอประสบการณ์เหตุการณ์และกับกับการแก้ไข โยมก็จะไม่พบหลักธรรม เขาถึงบอกว่าให้นำมาคิด วิเคราะห์แยกแยะภายใต้เหตุผลครับ คอวย หอ คิดวิเคราะห์แยกแยะภายใต้เหตุผลแล้วคุณจะผิดพลาดน้อยที่สุด คุณโยมฟังอาจจะทะลึ่ง นะฮะโยมนั่งสะกิดเนี่ยโห จริงครับ โยมสะกิดเลยบอกโอ้โหหลวงพี่เล่นซะแล้ว ที่ไหนได้มันมีหลักธรรมทั้งนั้นคอวย บางคนบอกโอ้โหหลวงพี่ให้อย่างนี้เลยเหรอให้เลยล่ะให้จริงๆให้สองอย่างเลย จริงไหม ให้สองอย่างเลย คิดวิเคราะห์แยกแยะภายใต้เหตุผลโยมจำไว้ครับจะพาไปสู่ความสุขความ ทั้งกายทั้งใจ แต่ต้องอยู่ภายใต้เหตุผลนะถ้าอยู่เหนือเหตุผลก็บรรลัยหมดฮะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องจริง นะครับ แล้วมันพบค้นพบได้จริงแล้วนำไปปฏิบัติได้จริง ถ้าคุณอยู่เหนือเหตุผลสิ่งที่ตามมาคือความหายนะ ถ้าคุณอยู่ภายใต้เหตุผล คุณจะพบ ความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป จริงไหมครับหนูบอกว่าควยหเนี่ยสุดยอด ฮะ สุดยอดไหม โยมเข็มขัดสั้นไงคาดไม่ถึงโอ้โหหลวงพี่ปล่อยหมัดเด็ดตรงนี้นี่เอง แหมผมนั่งขำเลยสะกิดเอาแล้วเฮ้ยโอ้โหแล้วสะกิดแล้วพระก็เห็นแล้วพระก็มองอยู่เฮ้ยเอาละ แหม <laughs> นะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักธรรมทั้งนั้นนะฮะ เขาถึงบอกว่าหอหีบเนี่ยสำคัญที่สุด เหตุผลนะ หอหีบเนี่ยสุดยอด the best ก็คือเหตุผลนะฮะสำคัญมากที่สุดคนเราถึงได้บอกว่าถ้าอยู่ภายใต้เหตุผลน่ะทำอะไรครับเอ้ย คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะเอามานั่งถกเถียงกันประชุมกัน รับรองได้ ความผิดพลาดในการดำเนินชีวิตจะน้อยที่สุด นั่นเอง เห็นไหมฮะเพราะนั้นสิ่งที่จะตามมาเนี่ยมันก็มีแต่ความสุขใจ นั่นเองโยมอดทนนิดนึงต่อไปตรงนี้ก็อาจจะเป็น โรงเรียนที่เป็นห้องแอร์แต่มันต้องเคลียร์ไอ้พวก ภาชนะที่เขายืมของออกไปตอนนี้วัดไผ่ล้อมก่อสร้าง นะครับเพราะนั้นโยมต้องดู ต้องช่วยกันแล้วเดี๋ยวไปอ่ะรับรองได้ คนอยากมาโรงเรียนผู้สูงอายุฮะ แต่โยมต้องปลงให้ได้นะครับวันนี้โยมนั่งมองหน้ากันเฮ้ย วันต่อไปเนี่ย มันจะค่อยๆหายไปทีละคน บอกไว้เลย อาตมาเนี่ยแม่นไหมโยมว่าแม่นไหม อ่า แน่นอนเพราะนั้นโยม ปลงให้ได้ คิดให้ได้แล้วโยมก็จะมีความสุขในการดำเนินชีวิตคนเราถ้ายังไม่มีหมดลมหายใจโยมอยู่ให้มีความสุขครับอย่าไปทุกข์กับมัน คำว่า ไม่ให้มีความทุกข์ก็คือการปลงนั่นเอง นะครับถ้าคุณไปคิดแล้วเกิดความทุกข์นั่นน่ะก็แสดงว่าคุณปลงไม่ได้ นั่นเองนะครับวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรนะครับ สิ่งที่อาตมาพูดทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ท่าน นักเรียนผู้สูงอายุได้ฟังในวันนี้มันเป็นสัจธรรมความจริงแล้วก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับ อานิสงส์แห่งการที่อาตมาได้พบหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอเล่าให้เป็นวิทยาทานให้แก่คณะนักเรียนผู้สูงอายุ ของวัดไผ่ล้อม ของจังหวัดนครปฐมให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรมขออานิสงส์แห่งการที่ท่านทั้งหลายได้ มีหลักธรรมตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำเนินเดินทางไปสู่ความสุขทั้งทางกายและทางใจ ขอให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขทั้งทางกายและทางใจ ทั่วกันทุกท่านเทอญขออำนวยพร
คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน
นั่นก็คือการอบรมสำหรับท่านที่จะเข้าโรงเรียนผู้สูงอายุ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นโครงการพิเศษเกิดขึ้นที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม รับผู้สูงอายุและบุคคลทั่วไปที่อยากจะเรียนรู้เรื่องธรรมะ อยากใช้เวลาว่างทุกวันพฤหัสให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เรียนฟรีครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยังได้การอบรมพิเศษจากโรงพยาบาลนครปฐม นะฮะให้ ได้เรียนรู้ว่าการที่เป็นผู้สูงอายุควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร จึงจะทำให้เราอยู่อย่างมีความสุข ควรจะดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไร การกินการอยู่การหลับการนอนการเดินการคิด บางทีวัยทองทำให้เราปวดหัวไม่สบายใจ ความกังวล อย่าเพิ่งไปคิดมากว่าเราจะป่วยไม่สบาย ท่านอาจจะเป็นแค่วัยทอง หรือจะเป็นเพราะว่าท่านกังวลมากเกินไปทำให้ท่านเครียดก็ได้ เพราะฉะนั้นครับ ผู้สูงอายุทั้งหลายครับ มีโอกาสแล้วมาเรียนฟรีทุกวันพฤหัสบดีกับโรงเรียนผู้สูงอายุวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ให้มีความสุขครับอย่าไปทุกข์กับมัน คำว่า ไม่ให้มีความทุกข์ก็คือการปลงนั่นเอง นะครับถ้าคุณไปคิดแล้วเกิดความทุกข์นั่นน่ะก็แสดงว่าคุณปลงไม่ได้ นั่นเองนะครับวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรนะครับ สิ่งที่อาตมาพูดทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ท่าน นักเรียนผู้สูงอายุได้ฟังในวันนี้มันเป็นสัจธรรมความจริงแล้วก็เป็น เรื่องจริงทั้งหมดนะครับ อานิสงส์แห่งการที่อาตมาได้พบหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอเล่าให้เป็นวิทยาทานให้แก่คณะนักเรียนผู้สูงอายุ ของวัดไผ่ล้อม ของจังหวัดนครปฐมให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรมขออานิสงส์แห่งการที่ท่านทั้งหลายได้
ฝนจะมีจะจนขอเพียงคุณคิดดีธรรมะขัดเกลาให้คติแง่คิดคุณธรรมนำจิตส่องทางสว่างถามมาเธอ
มีหลักธรรมตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำเนิน เดินทางไปสู่ความสุข ทั้งทางกายและทางใจ
ไม่ว่าจะหนักจะหนา
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ให้แง่คิดติดปัญญา
มีแต่ความสุขทั้งทางกายและทางใจ
มีปัญหาควรจำไว้ว่า
ทั่วกันทุกท่านเทอญขออำนวยพร
คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน